ความจริงของชีวิต คือการค้นพบ ความมหัศจรรย์ ของความเป็นมนุษย์ ที่มีอยู่ในตัวเรา นั่นหมายถึงความจริงที่ว่า เรามีอานุภาพของพลังงาน ที่ประกอบด้วยอะตอมและเซลล์ ที่มันเกิดการถักทอเรียงตัวกัน เป็นล้านเซลล์ ตั้งแต่ศีรษะจรดปลายเท้าเรามีเซลล์ เรามีคลื่นไฟฟ้าเรามี นิวรอนซึ่งเชื่อมโยงกับเครือข่ายของ ของจิตของสมอง ที่ประกอบด้วยแอกซอนนิวรอน ประจุไฟฟ้า ที่เรากำลังสั่นสะเทือนปฏิกิริยาทางเคมีในสมองตามธรรมชาติที่เรียกว่าปฏิสสาร ทำให้เรามีประสบการณ์ ของความเป็นมนุษย์ มนุษย์ที่ไม่ได้มีแค่ความคิด แต่มีสติปัญญา ที่จะเอาชนะความคิดที่จะเอาชนะความกลัว ที่จะออกจากโลกเก่า ที่เรามักจะลงโทษตัวเองด้วยความเห็นแก่ตัว ใช้ชีวิตแบบเอาตัวรอดไปวันๆจนลืมไปว่าชีวิตที่เหนือกว่าชีวิตที่เรากำลัง up level อัปเกรด reboot ตัวเองสู่จิตวิญญาณที่เหนือกว่ามันคือทางเลือกใหม่ที่ทำให้เราค้นพบอานุภาพของพระเจ้าในตัวเรา ซึ่งแน่นอนกระบวนการของวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ทำให้เราค้นพบความเป็น supernatural สุดยอดมนุษย์ในตัวเราอย่างแท้จริง มันเป็นความรู้สึกที่เกิดขึ้นจากสำนึกรู้สูงสุดที่เราเรียกว่า ความรัก เพราะความรักเนี่ย ทำให้ผมมีชีวิตอยู่บนโลกใบนี้ ด้วยความหวังที่ยิ่งใหญ่ ไม่ว่าผมจะมีชีวิตอยู่ในโลกนี้นานแค่ไหน ไม่ว่าชีวิตผมจะนับถอยหลังเพื่อจะสิ้นสุด ลมหายใจ ลงในวันหนึ่งวันใดภายภาคหน้า ในอนาคตที่กำลังจะเกิดขึ้น ซึ่งผมก็บอกไม่ได้ว่ามันจะสิ้นสุดลงเมื่อไหร่ แต่ผมแค่รู้สึกว่าชีวิตมันมันมีค่ามันโคตรแพงเลย มันมีความหมาย ที่จะเป็นนายเหนือโชคชะตา ที่จะไม่ถูกความคิดครอบงำที่เราจะไม่เป็นทาสของอารมณ์ ที่เราจะต้องเอาชนะใจตัวเอง ที่เราจะไม่เป็นเหยื่อของ ของความโง่เขลา การเปิดสวิตช์ การโค้ช เพื่อค้นพบศักยภาพของพระเจ้า ที่เราเรียกว่าอานุภาพของฮิกส์โบซอน มันถูกเขย่ามันถูกสั่นสะเทือนขึ้นจนเกิดเป็นประจุไฟฟ้าเกิดปฏิกิริยาที่เราเรียกว่าปฏิสสารในสมอง สารเคมีในสมองไม่ว่าจะเป็นอะดรีนาลีนที่มันพลุกพล่านขึ้นจากความตื่นเต้นในชีวิตจากการตื่นตะลึงของความเป็นมนุษย์หรือสารเอนโดฟินที่ทำให้เรารู้สึกถึงความปิติสุข ทำให้เรารู้สึกถึงความสงบเมื่อเราค้นพบสาร ออกซิโทซิน หรือความรู้สึกที่เต็มไปด้วยความรักความตื่นเบิกบาน ที่สาร เคมีในสมองของเราเกิดปฏิกิริยาเซโรโทนินมันเกิดความรู้สึกซาบซ่านขึ้นในชีวิต ชีวิตไม่ได้เป็นของคุณเท่านั้นแต่ชีวิตยังเป็นของเราทุกคน เป็นชีวิตของผมเป็นชีวิตของมนุษย์เป็นชีวิตของจิตวิญญาณ ที่กำลังค้นพบสุดยอด ความเป็นมนุษย์ที่เราเรียกว่า supernatural และแน่นอนนี่เป็นที่มาของการถอด implant ที่เราเรียกว่าการถอดวงจร ของความเป็นสุดยอดมนุษย์ซึ่งเป็นการ warp code เป็นวิธีการโค้ดที่ ทันสมัยที่สุดในโลกยุคใหม่ ทำให้เราสามารถถอด รหัสลับของชีวิตที่มันถูกฝังลึกอยู่ใน ดี เอ็น เอ หรือพันธุกรรมอยู่ในโครโมโซมอยู่ในยีนอยู่ในการสืบต่อจากบรรพบุรุษของเราเมื่อหลายล้านปีก่อน มันอยู่ในเลือดเนื้อของผม มันอยู่ในลมหายใจของคุณมันอยู่ในชีวิตของผมมันอยู่ในลมหายใจของผมและมันก็อยู่ในลมหายใจของคุณซึ่งแน่นอนวิธีการนี้ เป็นวิธีการทางวิทยาศาสตร์ฟิสิกส์ควอนตัม ที่ทำให้เราออกจากเปลือกออกจากโลกเก่าออกจากความกลัว ออกจากสิ่งที่เรา รู้สึกโดดเดี่ยวอ้างว้าง ออกจากความรู้สึก ผิด หรือความรู้สึกงมงาย ที่ทำให้เรารู้สึกเวิ้งว้างและว่างเปล่า ทำให้เรารู้สึกว่าเปลวไฟแห่งชีวิต เปลวไฟแห่งชีวิตของเรา มันลุกโชนขึ้นเพื่อเปล่งแสงสว่างแห่งชีวิต นั่นคือความรักไง ความรักที่จะเอาชนะความกลัวความรักที่เราจะใช้ชีวิตแบบ ยอมอุทิศตัวเอง เพื่อสิ่งที่เราแสวงหา เราอาจจะไม่รู้ว่าเรากำลังแสวงหาสิ่งใด แต่เมื่อเราทุ่มเทที่จะอุทิศตัวเองให้กับสิ่งที่เรากำลังรู้สึกในที่สุดเราก็จะพบว่าสิ่งนั้น คือสิ่งที่สูงสุด มีความหมายมีคุณค่าที่สุดสำหรับการพลีชีวิตสำหรับการเสียสละสำหรับการอุทิศจิตวิญญาณของเราเพื่อการตื่นรู้อย่างแท้จริง และวิธีการนี้คือวิทยาศาสตร์ของจิตวิญญาณโลกใหม่ ที่เรียกว่าฟิสิกส์ควอนตัม มันการสั่นสะเทือนอานุภาพของ ของความเป็นมนุษย์ผ่านความเป็นสสาร ที่อยู่ในรูปลักษณ์ของความเป็นชีวิต ที่เราเป็นมนุษย์ไปสู่ความเป็นพระเจ้าไปสู่ความเป็น supernatural สุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่ทำให้ผมออกจากกับดักหรือคุณออกจากข้อจำกัดและใช้ชีวิตอย่างไม่มี limit วิธีการถอด implant จึงเป็นวิทยาศาสตร์ของการโค้ช ที่ที่สุดยอดที่สุดในโลกยุคใหม่มันทำให้คุณสามารถมองเห็นวงจรของชีวิต ตั้งแต่คุณเกิดมาเป็นมนุษย์บนโลกใบนี้มันทำให้คุณรู้สึกถึงความสุขุม ความตื่นรู้ของชีวิตแบบว้าวสุดยอดสุดขีดสุดชีวิต fulfill เต็มคาราเบล และวิธีการโค้ชแบบถอด implant เนี่ย มันจะทำให้เรารู้สึกถึงสิ่งที่มัน มันถูกฝังจำในระดับของยีนหรือ ดี เอ็น เอ ที่เราไม่รู้ว่าทำไมเราถึง ถึงติดกับอยู่กับโลกใบเก่า เรากำลัง หลงอยู่ในลูปหรือเขาวงกต วิธีการถอด implant มันจะทำให้เราออกจาก มิติที่สาม ออกจากตัวตนเก่าที่มันเป็นเพียงเปลือกหรือเป็นชีวิต ปลอมๆปอนๆอย่างสิ้นเชิง และสามารถใช้ชีวิตที่สุดยอดที่สุดในโลกใหม่ นี่คือวิธีการโค้ชในโลกใหม่ของ The Master Coach Academy ที่ผมใช้เวลาทั้งชีวิตกว่า หกสิบ ปี ในการค้นพบสูตรลับของการถอดวงจรชีวิตที่เรียกว่า Implant ถอดรหัสสุดยอดมนุษย์พันธุ์ใหม่ ที่พวกเราทุกคนสามารถมาจูนกับผมโค้ชส่วนตัวกับผมมาวับโค้ชในระดับของการถอด Implant กับผมโดยตรง เป็นการค้นพบศักยภาพลึกลับของ Super Consciousness หรือ Supernatural และนี่คือวิธีการที่สุดยอดที่สุด ที่คุณทุกคนจะใช้กฎแห่งแรงดึงดูด The Law of Attraction ให้เกิดความสำเร็จให้ค้นพบความสุดยอดในตัวคุณ เพื่อดึงดูดความมั่งคั่งร่ำรวย และความสุขที่แท้จริง จะมัวรออะไรกันอยู่ ถ้าคุณรู้ว่า สิ่งนี้ วิธีการนี้ คือวิธีการที่สุดยอดที่สุดในโลกยุคใหม่ อย่าลืมนะครับ มาถอดรหัสลับวงจรชีวิตกับผม ในการโค้ด Implant หนึ่งเดียวในโลกที่คุณเท่านั้นจะพิสูจน์และเลือก รับประสบการณ์สุดยอดนี้ได้ด้วยตัวเองอย่างแท้จริง